สวัสดีครับพี่น้องอีสานบ้านกุดบากกับผมบ่าวซิดผู้นี้ครับ มื้อนี้ก็เจอกันในป่าเห็ดเหมือนเดิมครับพี่น้องไข่ครับ มาเด้อพี่น้องเอ้ยเก็บเห็ดไข่น้ำกันครับมื้อนี้ ช่วงนี้ก็มีแต่เห็ดไข่ครับช่วงนี้ โอ้ยดอกนี่ก็ได้เบิ่งดู ครึ่งหนึงแล้ว ก็มีบางส่วนที่เก็บมาก่อนหน้านี้ครับ ก็เป็นแต่เห็ดไข่ทั้งหลายครับ นี่ก็เป็นสองดอกน้อยครับ บรรยากาศป่าช่วงนี้ก็เงียบเหงาครับ เพราะว่าบ่มีคนเลยช่วงนี้ เห็ดหยังบ่ทันได้ออกครับ มีแต่เห็ดไข่ครับ คนก็เลยบ่ค่อยมี อืมบานจนใหญ่เลย อืมจนเกือบเบิด อืมจนหน้าแตกเห็ดไข่ฝนบ่ตกครับ อืมโอ้โห โอ้จนเสียหายดอกนี่บ่ได้มามือเดียวครับ โอ้ดอกนี่แห่งโหดร้ายครับ อีกจูมหนึงครับ ก็เหลือครึ่งหนึงครับ จูมนี่ก็ได้ โอ้บ่สังเกตก็บ่เห็นเลยครับอันนี้ ลูกพี่น้องเลยลักออก ออกแบบนี้บ่สังเกตบ่เห็นได้นี่ นี่ก็อีกจูมหนึงครับ สองจูมก็ครึ่งหนึงครับสองจูมก็ได้ อืม อืม นี่อีกดอกหนึงครับ อืมดอกนี่เสียหายแล้ว อืมแตกซ้ำ อืมเสียหายแล้วดอกนี้ โอ้ออกในหินเลยตัวนี้ ว้าหินทับอยู่ ดอกน้อยครับ หอมอยู่ งามนี่หวะ โอ้ดอกเดียวเนาะนี่ โอ้หนาพร้อมแบบนี้ อืมมีแต่ดอกหอมๆเพื่อนนาๆพร้อมนะ ป๊าดเห็ดมันปูครับ อืมเห็ดมันปูพี่น้องเลย อืม โอ้สองจูมน้อย โอ้ย อืมยังบ่ทันใหญ่ปานใด อืมปลุกไว้ก่อน สองดอกครับ อืม ว่าแต่บ่ออกออกอยู่ พอดีจูงงามเลยสองดอก อืม อะไรก็เคลียร์ใบตองพุกไว้ก่อน นี่เด้โอ้ จูมนึง โอ้ ในการในการสองดอก อีกดอกหนึง โอ้ มีบ่ อ่าดอกเดียว โอ้ นี่ครับ สวยมากสวยมาก สำหรับการหามือนี้ครับพี่น้องก็ได้อยู่ประมาณนี้แหล้วครับ ส่วนมากก็เป็นเห็ดไข่ครับพี่น้อง เพราะว่ามื้อนี้มาก็คือว่าสิบ่ได้หยังก็ถือ ก็ได้อยู่พอสมควรครับ สำหรับผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อีสานบ้านกุดบากกับผมบ่าวสิทธิ์ผู้นี้นำเลยนะครับ เพื่อจะได้มีกำลังใจให้คลิปใหม่ๆออกมาครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็สิพอไว้ส่ำนี้แหล้วครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ